ตอนที่เจ็ดเฉาเหมยลูกเท่าไข่ไก่ แต่ถึงจะมีแต่อาหารจานผักก็ไม่ทำให้ความอยากอาหารของอี้ซินลดน้อยลง นางยังคงกินข้าวหมดไปสามถ้วยเช่นทุกครั้งและเรอเบาๆอย่างพอใจให้พี่ชายได้ยินอี้ชิงไม่ห้ามปรามน้องสาวเรื่องกินอีกต่อไปเพราะนางทำงานหนักมาก หลังนั่งพักให้อาหารเรียงเม็ดตามที่น้องสาวแนะนำแล้วเขาก็ขี่ม้าไปที่บ้านนกตรงเชิงเขาเพื่อตรวจสอบเงินค่าอาวุธและพบว่ามีตั๋วเงินห้าใบอยู่ในนั้นบ้านนกหลังนี้ถูกคุ้มกันจากงูอย่างแน่นหนากว่าบ้านนกหลังอื่นเพราะเป็นบ้านนกที่เอาไว้จ่ายเงินค่าอาวุธงูพิษสีแดงเห็นว่าเป็นอี้ชิงมาพวกมันก็เลยเปิดทางให้เขาหยิบตั๋วเงินออกไป ทำหน้าที่ได้ดีมากเจ้างูทั้งหลายข้าเอาเนื้อสดมาเป็นรางวัลให้พวกเจ้าด้วยนะตอนเขาได้ยินเรื่องเงินหนึ่งหมื่นเหรียญทองที่เหลาอาหารนั้นหลังออกมาเขาก็ไปซื้อเนื้อสดมาจำนวนหนึ่งเพื่อนำมาเป็นรางวัลให้งูพวกนี้อี้ซินบอกว่ามันคือการพึ่งพาอาศัยกันงูเป็นดั่งทหารเฝ้าอารักขาบ้านนกให้พวกเขาดังนั้นต้องตอบแทนเป็นอาหารดีๆให้พวกมัน นอกจากเอาตั๋วเงินกลับบ้านแล้วเขายังเอาสารจำนวนมากกลับไปด้วยเขารีบกลับจวนเพื่อนำตั๋วเงินไปให้น้องสาวได้ดูมีตั๋วเงินจากม่านออูเจียอยู่จริงๆด้วยและมันก็เท่ากับจำนวนที่เขาได้ยินมานอกจากนี้ยังมีตั๋วเงินจากลูกค้าอีกสามคนที่เขาส่งอาวุธให้ก่อนหน้านี้อีกด้วยรวมๆแล้วพวกเขาทำเงินจากการขายอาวุธสามชิ้นเกือบ สองหมื่น เหรียญทอง คนพวกนี้ช่างไม่ขัดสนเงินทองเสียจริงหรือข้าควรเลือกแต่ลูกค้าที่เงินหนาเจ้ากะพี่ใหญ่อี้ซินลูบคลำตั๋วเงินด้วยความพึงพอใจอาวุธพวกนั้นนางทำขึ้นเพื่อความสนุกของตนเองเท่านั้นแต่มันกลับทำเงินให้นางอย่างมหาศาล เรื่องที่เจ้าทำอาวุธให้ชาวบ้านยากจนก็ได้รับคำชื่นชมมากทีเดียว ทำตามที่เจ้าเห็นสมควรเถิด ข้าเลือกทำอาวุธตามเจตนาของคนนะเจ้ากะ ข้าอ่านสารพวกนั้นอย่างละเอียดและคิดหลายตลบมากกว่าจะเลือกทำให้สักคน เรายังต้องกินต้องใช้ข้าไม่คิดจะทำทานให้ผู้ยากไร้เสมอไปหรอกเจ้ากะ แต่พี่ใหญ่ก็เห็นใช่หรือไม่ว่าต่อยเป็นลูกชาวนาเขาก็ยังสามารถหาเงินค่าอาวุธให้ข้าได้ถึง สองพัน เหรียญทอง ดูถูกพวกเขาไม่ได้หรอกเจ้ากะ เพราะนางไม่ได้บอกราคากับพวกเขาเลยสิ่งที่อี้ซินเขียนบอกไปนอกจากวิธีใช้อาวุธแล้วนั้นคือการให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตนเองว่าอาวุธที่ได้ไปนั้นพวกเขาประเมินค่ามันเท่าไหร่แน่นอนว่านางไม่เคยได้เงินต่ำกว่าพันเหรียญทองสำหรับอาวุธหนึ่งชิ้นเว้นก็แต่ทวนที่เคยขายให้ท่านเจ้าเมืองไปนั่นแหละคิดถึงเรื่องนี้แล้วหัวก็เริ่มร้อนขึ้นมาอีก พี่ยังได้ยินมาอีกว่าอาวุธที่ท่านเจ้าเมืองซื้อไปนั้นฮ่องเต้ประทานให้เป็นรางวัลแก่แม่ทัพใหญ่ตงลู่เกอร์เป็นถึงแม่ทัพใหญ่เขาต้องรู้จักวิธีควบคุมขวานศึกนั้นแน่นอนนับว่าเหมาะสมแล้วที่ใช้มันในยามที่มีศึกสงครามเช่นนี้ พี่ใหญ่มากินนี่สิ ข้าทำหวานเย็นแท่งไว้แล้วตอนนี้มันกำลังแข็งเลยเชียวอี้ซินเก็บตั๋วเงินเข้ากล่องสมบัติของนางไว้อย่างดีแล้วว่านำมันเก็บไว้ในมิติจากนั้นก็เอากล่องแร่ที่มีไอเย็นลอยอยู่ออกมาให้พี่ชายได้ดูระหว่างที่เขาไปดูบ้านนกนางได้เอาผิงกั่วในมิติออกมาคั้นน้ำแล้วเคี่ยวผสมกับน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นก็เทใส่พิมพ์และเสียบไม้จับลงไปรอมันแข็ง ทำได้จริงหรือ อี้ชิงก็เป็นแค่เด็กน้อยที่ชื่นชอบขนมหวานเหมือนกันนั่นแหละอี้ซินเห็นพี่ชายตื่นเต้นจึงเอาหวานเย็นให้เขาหนึ่งแท่ง นางรีบปิดฝาถังแร่แช่เย็นเอาไว้แล้วเก็บเข้ามิติเมื่อนางเองก็ได้หวานเย็นมาหนึ่งแท่งเช่นกัน สุดยอด นี่แหละรสชาติที่คิดถึงกลิ่นหอมของผิงกัวกับความหวานของน้ำตาลเข้ากันมาก สดชื่นจริงๆ มันต้องขายดีมากแน่ในช่วงฤดูร้อน แต่น้องไปเอาผิวกัวมาจากไหน มันยังไม่ออกผลเลยไม่ใช่หรือ ในมิติข้ามีอยู่ต้นหนึ่งเจ้ากะในให้ผลแล้วและกำลังสุกส่งกลิ่นหอมไปทั่วมิติเลยกินสดๆก็อร่อยนะเจ้ากะแต่เพราะมันมีต้นเดียวข้าจึงเก็บมันเอาไว้ก่อน ไหนๆงานเทศกาลนี้เราก็ว่างๆอยู่เอาหวานเย็นแท่งไปขายก็ดีไม่น้อย ทำไมมันถึงมีต้นเดียวล่ะ อี้ชิงไม่ได้เข้ามิติมานานแล้วเขาจึงไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในนั้นแค่มีโรงตีเหล็กกับเตาหลอมขนาดใหญ่เกิดขึ้นมันก็น่าแปลกใจพอแล้วสำหรับเขานี่ยังมีต้นไม้เกิดขึ้นเองได้อีกหรือในนั้นช่างน่ากลัวจริง ข้าเองก็ไม่รู้เจ้ากะ แต่เมื่อวันก่อนมีต้นเฉาเหมยเกิดขึ้นยี่สิบต้นและตอนนี้มันกำลังออกผลดกมาก เฉาเหมยที่ลูกเล็กๆสีแดงใช่หรือไม่ ใช่เจ้ากะแต่เฉาเหมยของข้าน่ะลูกไม่เล็กนะเจ้ากะเอาไว้ข้าจะเอาผลสดๆของมันออกมาให้พี่ใหญ่ได้ชิมเมื่อสุกแล้ว นางวางแผนจะทำหวานเย็นกลิ่นผิงกัวกับกลิ่นเฉาเหมยออกไปขายเราจะขายแค่วันเดียวก็พอนะเจ้ากะข้าแค่อยากหาเรื่องสนุกๆทำเท่านั้น และพี่ใหญ่ก็รู้ว่างานประลองจะเริ่มขึ้นในวันที่สองข้าอยากไปสอดส่องดูอาวุธแปลกๆเอาเช่นนั้นก็ได้ พี่ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเจ้าอยากขายของเพราะตื่นเต้นกับถังแร่แช่เย็นนั่นเอามากๆ สมแล้วที่คลอดออกมาจากท้องเดียวกันฮิย่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่นี่มันอร่อยจริงๆนะเจ้ากะ ขออีกแท่งสิอี้ซินไม่อาจทนสายตาววอนของพี่ชายได้ นางจึงเอาหวานเย็นออกมาให้เขาอีกหนึ่งแท่งวันพรุ่งเราต้องเอาอาวุธไปที่หอประมูลใช่หรือไม่ คืนนี้พี่จะได้เขียนสารเตรียมเอาไว้แล้วเราจะได้ออกจวนกันตั้งแต่เช้า ใช่เจ้ากะข้าเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วพี่ใหญ่อยากเห็นหรือไม่เจ้าคะมันงดงามมากเลยนะ ไม่หรอก เช่นไรวันพรุ่งพี่ก็ต้องได้เห็นตอนเปิดปล่องให้เจ้าของหอประมูลดูอยู่แล้วอี้ซินพยักหน้าหลังกินหวานเย็นส่วนของนางหมดแล้วนางก็ไปที่ลำธารเพื่อซักผ้าวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเหมาะแก่การซักผ้าเป็นอย่างมาก ส่วนอี้ชิงนั้นเขาต้องดูแลม้าทั้งสองตัวจึงต้องพามันไปกินหญ้าและกินน้ำทันใดนั้นเขาก็รู้สึกสนใจที่ดินด้านขวาของจวนขึ้นมา พี่ใหญ่อยากได้ก็ซื้อสิเจ้ากะ มันจะแพงสักแค่ไหนกันเชียว เขาบอกน้องสาวเมื่อตอนที่นางกลับมาจากซักผ้าแล้วและกำลังตากผ้าอยู่ แน่นอนว่าอี้ซินสนับสนุนพี่ชายอยู่แล้วไม่ว่าเขาอยากได้อะไร นานๆครั้งพี่ชายจะเอ่ยปากขอ หากเรามีที่ดินติดกับจวนก็สามารถเพาะปลูกได้ด้วยนะ รวมกับที่ดินในหมู่บ้านแล้วเราจะมีข้าวเก็บไว้เป็นเสบียงกินได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องซื้อเลยหรือว่าหากเจ้าอยากปลูกอย่างอื่นก็ได้บนที่ดินนี้เรามีเงินพี่ว่าเราควรซื้อเอาไว้ ซื้อเลยเจ้ากะข้าไม่ติดอะไรอยู่แล้วซื้อด้านซ้ายด้วยสิเจ้ากะภายหน้าจะได้ไม่มีผู้ใดมาตั้งจวนใกล้ๆเราอี้ชิงพยักกอหน้าเขาบอกน้องสาวว่าวันพรุ่งหลังจากไปจัดการเรื่องอาวุธที่หอประมูลแล้วทั้งสองจะไปจัดการเรื่องที่ดินต่อข้าจะเอาเฉาเหมยออกมาปลูกด้วยดีกว่านะเจ้ากะต้องไม่มีผู้ใดเคยกินเฉาเหมยลูกโตที่ทั้งฉ่ำและหวานแน่นอน มันจะลูกโตแค่ไหนกันเชียวพี่เคยเห็นเฉาเหมยที่เจ้าเคยเก็บกินในป่านะ มันลูกเล็กนิดเดียวเอง นี่ไม่ใช่เฉาเหมยแบบนั้นนะเจ้ากะเป็นสายพันธุ์พิเศษพี่ใหญ่ไม่เชื่อก็เข้าไปดูเองเถิดเจ้าค่ะอี้ซินเช็ดมือที่เปียกของนางแล้วลากพี่ชายเข้ามิติสตรอเบอรี่ลูกโตกำลังมีสีแดงเข้มพร้อมให้เด็ดกินแล้วบางส่วนแต่นางยังอยากเก็บไว้ทำหวานเย็นไปขายส่วนหนึ่งดูสิเจ้ากะพี่ใหญ่เคยเห็นเฉาเหมยที่ลูกใหญ่เท่าไข่ไก่หรือไม่เล่าลองเด็ดมาชิมได้เลยเจ้ากะ ลูกใหญ่เท่าไข่ไก่จริงๆด้วยพี่กินได้จริงหรือมันดูมีราคาแพงจัง กินได้สิเจ้ากะผิงกัวบนต้นก็กินได้เท่าที่พี่ใหญ่อยากกินเลยอี้ชิงกำลังสนใจเฉาเหมยลูกใหญ่อยู่จึงไม่ทันได้สังเกตว่าในมิติเปลี่ยนไปมากขนาดไหนเมื่อเขากินเฉาเหมยหมดไปสามลูกนั่นแหละถึงได้เดินดูสถานที่ทำงานของน้อง นี่แผ่นอะไรหรือเสี่ยวซินมันบางจังแต่ก็แข็งแรงมาก อาวุธประจำตัวของข้าเองเจ้ากะ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จแต่ข้าก็ค่อยทำไปเรื่อยๆยามเมื่อว่างพี่ใหญ่เก็บเฉาเหมยกับผิงกัวในตะกร้าตรงนั้นแล้วออกไปกันเถิดข้ายังตากผ้าไม่เสร็จเลยไหนจะต้องเตรียมทำมื้อเย็นของเราอีกผู้เป็นพี่ชายจึงเอาตะกร้าไปเก็บผลไม้สองชนิดจนเต็มแล้วก็พากันออกจากมิติพี่ใหญ่รู้สึกอึดอัดยามเมื่ออยู่ในนั้นหรือเจ้ากะ อืมบางครั้งพี่ก็รู้สึกหายใจไม่ค่อยออกแต่เป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นอยู่นานๆไปก็หายใจได้สะดวกแล้วอี้ซินขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก นางไม่รู้สึกอะไรเลยยามเมื่อเข้าไปในนั้นทั้งยังชอบอากาศที่นั่นมากด้วยหรืออาจเพราะมิตินั้นเป็นของนางมันจึงไม่ส่งผลอะไรกับนางนักไปตากผ้าตากอาเถิดเดี๋ยวพี่จะเอาม้าไปกินน้ำที่ลำธารแล้วจะกลับมาช่วยทำมื้อเย็นนะเขาเอาตะกร้าผลไม้ไปเก็บไว้ในครัวจะไปจูงม้าสองตัวที่กำลังเล็มหญ้าอยู่ที่ลำธารเหมือนเช่นทุกวัน ดูสิพี่ชายฝาแฝดของนางผู้นี้ช่างเป็นคนไม่คิดมากอะไรเลยจริงๆอี้ซินตากผ้าอย่างรวดเร็วก่อนจะเข้าครัวไปทำอาหาร นางสับซี่โครงเพื่อหมักไว้ทอดและแบ่งส่วนหนึ่งมาทำต้มจืดครั้งนี้นางต้องกู้เศษหน้าที่แตกไปกลับมาให้ได้มีหัวไชเท้าอยู่หนึ่งหัวเหลือมาจากบ้านเก่านางจึงเอามาต้มด้วย ส่วนที่จะทอดก็หมักแค่เกลือกับกระเทียมเท่านั้นเมื่อพี่ชายเข้ามาช่วยก็ให้เขาตั้งกระทะใส่น้ำมันเพื่อเตรียมทอดซี่โครงหมู ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะเจ้ากะ มันแสบร้อนหากโดนผิว ด้ามตะหลิวยาวพอให้เด็กน้อยยืนห่างๆได้กลิ่นกระเทียมหอมฟุ้งไปทั่วครัวจนอี้ชิงอดจะกลืนน้ำลายไม่ได้ ขณะนั้นหม้อข้าวก็กำลังหุงและหม้อต้มจืดก็กำลังเดือดได้ที่ อาหารมื้อเย็นของสองพี่น้องวันนี้นับว่าประสบความสำเร็จแม้ซี่โครงหมูทอดจะไม่ไปบ้างแต่มันก็ไม่เลวร้ายและรสชาติยังดีอยู่อี้ซินพอใจกับการปรุงอาหารของนางในครั้งนี้มากได้ซดน้ำแกงร้อนๆกับซี่โครงหมูอร่อยๆนางจึงกินเยอะไปหน่อยหน่อยจริงๆเติมข้าวจากปกติไปแค่ถ้วยเดียวใบหน้ากลมยิ้มออกมาด้วยความพอใจมาก กินของคาวแล้วก็ตบด้วยของหวานผิงกัวกับเฉาเหมยเป็นผลไม้ล้างปากสำหรับวันนี้อี้ชิงทึ่งมากที่เห็นน้องสาวกินข้าวไปสี่ถ้วยแล้วยังสามารถกินผลไม้ได้อีก แต่มันก็น่ารักดีที่เห็นนางร่างกายอวบอ้วนเช่นนี้เขาจึงไม่ห้ามนางแล้ว ความสุขของข้าคือการกินง่ายและขับถ่ายคล่องเจ้ากะพี่ใหญ่ พี่ก็เห็นเจ้าทำทั้งสองอย่างได้ดี เจ้ากินไปเถิดพี่จะเอาจานชามพวกนี้ไปล้างให้เองอี้ซินไม่ขัด นางนั่งกินผลไม้จนพอใจแล้วจึงลุกไปเดินย่อยรอบจวน เมื่อฟ้าเริ่มมืดก็กลับขึ้นเรือนเพื่ออาบน้ำเข้านอนวันนี้เจ้าก็จะนอนห้องพี่หรือ แหมก็ข้ายังไม่ชินที่ต้องห้องใหม่คนเดียวนี่เจ้ากะ พี่ใหญ่ต้องอาบน้ำทุกวันให้ติดเป็นนิสัยนะไม่ต้องกังวลเรื่องเปลืองชุดที่ใส่หรอกจวนเราก็อยู่ใกล้ลำธารแค่นี้เองแล้วก็ต้องขัดตัวบ้างเพื่อไม่ให้ขี้ไคลตามตัวหนาเกินไปนะเจ้ากะ พี่ก็อาบน้ำทุกวันเช่นที่เจ้าเคยบอกนั่นแหละ แต่จะให้อาบเช้าเย็นเช่นเจ้าคงไม่ได้หรอกเสียเวลาเกินไปอี้ชิงถอดชุดชั้นนอกออกก่อนขึ้นไปนอนข้างน้องสาวอากาศกลางคืนมีลมพัดเข้ามาเป็นระยะจึงทำให้หนาวอยู่บ้าง เขาห่มผ้าให้น้องสาวแล้วจึงล้มตัวลงนอนและหลับสนิทไปทันทีที่หัวถึงหมอนอี้ซินยังกลัวจึงกอดแขนพี่ชายแล้วพยายามข่มตานอน รุ่งขึ้นสองพี่น้องก็เปลี่ยนชุดใหม่ที่อี้ซินเตรียมไว้แล้วเดินทางเข้าเมืองไปพร้อมกับอาวุธสองกล่องจุดหมายถึงหอประมูลแห่งเดียวของเมืองไหฉิงตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่างแต่หอประมูลมีคนอยู่เฝ้าตลอดทั้งคืนเมื่อเห็นสองพี่น้องมาเยือนพร้อมกับสารหนึ่งฉบับพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีอาวุธสองกล่องใหญ่ถูกยกตามเข้าไปด้วยความระมัดระวัง นั่งรอตรงนี้สักครู่ข้าจะไปถามท่านผู้เฒ่าหยวนมาอี้ชิงพยักหน้าแล้วจับมือน้องสาวให้เดินไปนั่งรออีซินมองห้องรับรองนี้ด้วยความสนใจเพราะมันมีของตกแต่งสวยงามมากมายของล้ำค่าหลายชิ้นถูกนำออกมาตกแต่งห้องนี้ด้วย ช่างเป็นห้องรับรองที่หรูหรามากเลยนะเจ้ากะพี่ใหญ่แม้จะต้องนั่งรอแต่อีซินก็ไม่ยอมอยู่ห่างจากอาวุธทั้งสองกล่องของนางรออยู่ไม่นานชายชราผู้หนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกับผู้ติดตามอีกหลายคนนี้แห่กันมาทำไมตั้งมากมายขนาดนี้ คารวะผู้อาวุโสขอรับสองพี่น้องลุกขึ้นแล้วทำความเคารพทุกคนพวกเขาย่อมกลายเป็นผู้อาวุโสสำหรับเด็กน้อยทั้งสองจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรข้าน้อยมีนามว่าซุนอี้ชิงขอรับ ส่วนน้องสาวมีนามซุนอี้ซินวันนี้เราทั้งสองได้รับมอบหมายจากท่านผู้นั้นให้นำอาวุธทั้งสองกล่องนี้มาเข้าร่วมประมูลในวันงานเทศกาลขอรับเชิญผู้อาวุโสตรวจสอบได้ ข้าได้อ่านสารฉบับนั้นแล้วช่างเป็นเกียรติจริงๆที่ท่านผู้นั้นส่งอาวุธเข้าร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วย รายละเอียดทุกอย่างท่านเขียนเอาไว้ในสารหมดแล้วเรื่องนอกเหนือจากนี้ข้าน้อยไม่ทราบแล้วขอรับ ช่างเป็นเด็กที่มีไหวพริบไม่ต้องกังวลข้าเข้าใจเรื่องนี้และยินดีทำตามที่ท่านผู้นั้นต้องการทุกอย่างขอข้าชมอาวุธทั้งสองกล่องนี้ได้หรือไม่อี้ชิงเดินไปเปิดกล่องให้ทุกคนได้ชมซึ่งเขาเองก็ได้เห็นพร้อมทุกคนเช่นกันเสียงฮือฮาดังขึ้นเมื่ออาวุธปรากฏแก่สายตาประกายสีฟ้ากับสีแดงนี่มันอะไรกัน ลวดลายตรงด้ามจับก็ช่างงดงามยิ่งนัก ยอดเยี่ยมจริงๆ ตอนต่อไป ตอนที่แปดเราไม่ต้องทำงานหนักแล้ว ข้าไม่เคยเห็นอาวุธใดงดงามขนาดนี้มาก่อน งานนี้คงต้องทุ่มประมูลจนสุดตัว ข้าเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ดาบคู่นี้จะต้องเป็นของข้า เด็กฝาแฝดนั่งรอให้พวกเขาเชยชมอาวุธจนพอใจเท่าหยวนตรวจสอบอาวุธอย่างละเอียดก่อนจะหันมาสนใจสองพี่น้องที่รออยู่นี้เป็นครั้งแรกที่ท่านผู้นั้นส่งอาวุธเข้าร่วมประมูลและมีข้อตกลงมากมายในสารฉบับนั้นที่ส่งมาด้วย พวกเจ้ากลับไปบอกท่านผู้นั้นเถิดว่าข้ายินดีที่จะดูแลอาวุธทั้งสองกล่องเป็นอย่างดี ข้าเรียนผู้อาวุโสตามตรงว่าข้าไม่เคยพบหน้าท่านผู้นั้นมาก่อนหรอกขอรับทุกครั้งเขาจะเอากล่องอาวุธกับสารหนึ่งฉบับมาวางไว้ที่บ้านของข้า ส่วนหน้าตาเขาเป็นเช่นไรนั้นพวกข้าไม่อาจรู้ได้ข้ากับน้องเป็นเด็กกำพร้าได้งานนี้ทำเพราะท่านผู้นั้นสงสารเรื่องอื่นข้าไม่อาจทำนอกเหนือจากนี้ได้ขอรับ แต่หากท่านผู้นั้นไม่เชื่อใจผู้อาวุโสคงไม่ส่งอาวุธนี้มา หรือว่าเขาจะเป็นคนรู้จักของข้ากันนะ เช่นนั้นก็ช่างเถิดเมื่อถึงวันประมูลข้าจะทำให้เต็มที่นะนี่เป็นตราประจำหอประมูลนี้พวกเจ้าสองพี่น้องสามารถมาชมงานนอประมูลได้แล้วนี่ก็เป็นเอกสารยืนยันว่าท่านผู้นั้นได้ส่งอาวุธร่วมประมูลบุรุษผู้หนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับกระดาษหนึ่งแผ่นเนื้อความในนั้นคือคำรับรองการส่งมอบอาวุธให้กับหอประมูล ขอบพระคุณขอรับข้าน้อยทั้งสองขอลาอี้ชิงเก็บตราและเอกสารไว้ในกระเป๋าย่ามของเขาแล้วจูงมือน้องสาวออกจากหอประมูลไปเราไปกินมื้อเช้ากันก่อนเถอะเสี่ยวเซี่ยวแล้วค่อยไปซื้อที่ดินนะอี้ซินพยักหน้าตอนนี้นางหิวแล้วล่ะ คล้อยหลังสองพี่น้องไปอาวุธทั้งสองกล่องก็ถูกจัดเก็บไว้อย่างดีในห้องลับของหอประมูลมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าออกห้องนี้ได้มีของสำคัญหลายอย่างที่จะส่งประมูลในงานเทศกาลครั้งนี้มันจึงต้องถูกเก็บไว้อย่างแน่นหนา ราคาตั้งต้นประมูลคือ ห้าพัน เหรียญทองอย่างนั้นหรือขอรับท่านอาจารย์หยวน ใช่ไม่นับว่าเป็นราคาที่สูงอะไรนักหากเทียบกับความล้ำค่าของอาวุธทั้งสองต้องบอกว่านี่อาจเป็นอาวุธคู่เพียงสองคู่เท่านั้นในแคว้นเฉิงหนานหากพวกเจ้าต้องการเป็นเจ้าของก็รีบเตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อม แล้วก็อย่าลืมประกาศข่าวนี้ออกไปทั่วแคว้นด้วยเพราะท่านผู้นั้นต้องการให้มีคนมาที่เมืองไหฉิงเยอะๆพ่อค้าแม่ค้าจะได้ค้าขายได้ดีกว่าปีก่อน ช่างมีเมตตานัก เช่นนั้นพวกข้าจะรีบไปติดประกาศนะขอรับ เตรียมสถานที่ให้พร้อมด้วยคนจะต้องมาจากทั่วทุกมุมแคว้นแน่นอนนี่จะเป็นงานใหญ่ประจำปีทีเดียวเหล่าศิษย์ของอาจารย์หยวนต่างแยกแยะไปทำหน้าที่ของตนเพราะงานเทศกาลใกล้เข้ามาแล้วจะมัวชักช้าอยู่ไม่ได้ข้าเองก็ต้องไปพบท่านเจ้าเมืองในเรื่องนี้หากคนมากันเยอะจะไม่มีที่พักเพียงพอสำหรับพวกเขาและมันอาจสร้างความวุ่นวายได้ ตอนนี้มีข่าวจากหลายทิศว่าท่านผู้นั้นส่งอาวุธไปให้หลายคนแล้วขอรับท่านอาจารย์ แต่ละคนที่ได้ไปล้วนไม่ใช่จอมยุทธยอดฝีมือแต่เป็นเพียงจอมยุทธที่ยังไม่มีสำนักเท่านั้นเว้นก็เพียงคุณชายใหญ่ตระกูลม่านที่เป็นยอดยุทธอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหากข่าวที่ว่าท่านผู้นั้นส่งอาวุธเข้าร่วมประมูลถึงสองชิ้นแพร่ออกไป เหล่าจอมยุทธมากฝีมือก็จะมารวมตัวกันที่นี่สินะหอประมูลของเราอาจมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากงานนี้ก็เป็นได้ ฉะนั้นเจ้าจงคุ้มกันอาวุธให้ดีและเพิ่มเวรยามตรวจตราหอประมูลด้วยแม้แต่มดตัวเล็กก็ห้ามให้เล็ดลอดเข้ามาในนี้ได้เป็นอันขาดเข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วขอรับท่านอาจารย์ และก็เป็นจริงเช่นที่เฒ่าหยวนคาดการไว้สิบวันต่อมาทันทีที่ประกาศจากหอประมูลเมืองไหฉิงแพร่ออกไปทั่วทุกมุมแคว้นก็เกิดโกลาหลขึ้นและมีจอมยุทธจำนวนมากเดินทางมาร่วมงานประมูลครั้งนี้แม้จะยังไม่ถึงช่วงงานเทศกาลแต่ก็มีผู้คนหลั่งไหลมารอจำนวนมากท่านเจ้าเมืองจึงต้องจัดเตรียมที่พักสำหรับแขกเหรื่อเหล่านี้เอาไว้ให้พร้อม ขณะนั้นฝาแฝดแซ่ซุนก็กำลังยุ่งอยู่กับการเพาะเมล็ดเฉาเหมยและเตรียมแปลงปลูกมันที่ดินด้านข้างจวนทั้งซ้ายขวาถูกทั้งสองซื้อไว้รวมแล้วยี่สิบหมู่มันกว้างมากและเพียงพอให้ปลูกข้าวปลูกธัญพืชไว้กินกันสองคนพี่น้อง พี่ใหญ่เห็นหรือเปล่าว่ามันงอกจริงๆนะข้าแช่น้ำไว้ตั้งเจ็ดวันแล้วอี้ชิงต้องการที่จะปลูกเฉาเหมยลูกโตแต่เขาไม่รู้วิธีอี้ซินจึงมาช่วยพี่ชายด้วยการเฉือนเอาผิวด้านนอกของเฉาที่มีเมล็ดมาตากแดดไว้เมื่อมันแห้งก็แงะเอาเมล็ดมาแช่น้ำจนกว่ามันจะงอกก่อนจะนำไปลงกระถางเพาะต้นอ่อนแม้จะได้เมล็ดเฉาเหมยมาเยอะแต่มันไม่ได้งอกทุกเมล็ดหรอก พี่เห็นแล้วล่ะเราย้ายไปลงกระถางเพาะเลยดีหรือไม่ ได้เลยพี่ใหญ่เลือกเอาแต่เมล็ดที่มันงอกใส่ลงดินไปก่อนนะเจ้ากะที่เหลืออาจต้องใช้เวลานานกว่านี้หน่อยสองพี่น้องจึงช่วยกันแยกเมล็ดเฉาเหมยที่งอกมาลงกระถางที่เตรียมไว้แล้วมันก็อาจไม่งอกเป็นต้นทั้งหมดนะเจ้ากะ ไม่เป็นไรหรอก เราเพิ่งลองปลูกครั้งแรกเองนี่นา มื้อเที่ยงวันนี้น้องจะทำอาหารหรือว่าให้พี่เข้าไปซื้อในเมือง เข้าไปซื้อเถิดเจ้ากะจะได้หาข่าวมาด้วย ซื้อน้ำตาลมาด้วยนะเจ้ากะอากาศร้อนขึ้นทุกวันสองพี่น้องจึงต้องกินหวานเย็นคนละแท่งในช่วงบ่ายทุกวันเช่นกัน น้ำตาลที่มีจึงใกล้หมดแล้วแม้อี้ซินจะไม่ได้ใส่เยอะมากก็ตามผิงกัวมีรสหวานอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็อร่อย แต่กับเฉาเหมยนั้นมีรสหวานน้อยกว่าจึงต้องใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกมันจึงหมดเร็ว อี้ชิงรีบขี่ม้าเข้าเมืองหลังย้ายเมล็ดเฉาเหมยลงกระถางเสร็จแล้วตอนนี้คนเยอะมากและเหลาอาหารก็คนเต็มทุกวันเขาต้องรออาหารอยู่นานในแต่ละครั้งที่มาซื้อแต่ระหว่างนั่งรอเขาก็ได้ฟังข่าวจากลูกค้าในเหลาอาหารไปด้วย ท่านเตรียมเงินมาเยอะหรือไม่ข้าแอบรู้มาว่าราคาตั้งต้นประมูลอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญทองเชียวนะ ท่านรู้เพียงว่าข้าสู้สุดใจก็พอ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดใดข้าก็ต้องได้มาครอบครอง มีหวังหรือมีสิทธิ์จากหลายสำนักเดินทางมาไม่น้อยข้าได้ยินมาว่าคนจากเมืองหลวงก็มาเพื่องานนี้เช่นกันไม่เช่นนั้นท่านเจ้าเมืองไหฉิงจะให้คนสร้างกระโจมไว้นอกเมืองหรือโรงเตี๊ยมทุกแห่งถูกสั่งจองจนเต็มหมดแล้วหากข้าไม่มีญาติที่เมืองนี้ก็อย่าหวังว่าจะหาที่พักได้เลย พวกท่านต้องรีบไปจับจองกระโจมพวกนั้นแล้วประหยัดเงินเอาไว้นะ พวกข้าไม่พลาดแน่ ตอนนี้แม้แต่ตามอารามต่างๆก็มีคนไปขอพักจนเต็มหมดแล้ว โชคดีแล้วที่พวกเรามาถึงที่นี่ก่อน อาวุธสองชิ้นแต่คนแย่งกันทั้งแคว้นเลยเชียว มันเป็นของที่สมควรแย่งกันแล้วไม่ใช่หรือเจ้าไม่ได้ยินข่าวเรื่องขวานศึกของท่านแม่ทัพใหญ่หรืออย่างไร เขาสามารถเอาชนะศึกกับชนเผ่าได้ชั่วพริบตาตั้งแต่ได้รับพระราชทานขวานศึกทั้งที่ก่อนหน้านี้ถูกพวกมันรุกรานจนทัพถอยร่นจนเกือบพ่ายเจ้าเมืองไหฉิงได้รับความดีความชอบครั้งใหญ่ในเรื่องนี้เขาเอาอาวุธของท่านผู้นั้นเข้าเฝ้าด้วยตนเอง ข้ารู้เรื่องนี้ว่ากันว่าท่านผู้นั้นอย่างรู้ได้ด้วยนะว่าแคว้นเรากำลังรับศึกหนักจากชนเผ่าโฉดชั่วพวกนั้น ท่านจึงขายอาวุธนี้ให้ท่านเจ้าเมืองและให้ชื่อว่าขวานศึกชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าใช้ทำศึกเขาจึงนำไปถวายฮ่องเต้เพื่อการนี้แหละ คิดไปเองทั้งนั้นน้องสาวของเขาแค่ต้องการเงินมาซื้อจวนไม่ได้คิดไปถึงเรื่องพวกนี้เลย พวกท่านรู้แล้วก็เงียบเอาไว้นะในเมืองหลวงลือกันว่าท่านแม่ทัพให้คนนำตั๋วเงินมาให้ท่านผู้นั้นถึงสองหมื่นเหรียญทอง พร้อมกับตราประจำตัวท่านแม่ทัพด้วยต่อไปภายหน้าหากท่านผู้นั้นต้องการความช่วยเหลือทหารทุกคนในแคว้นเหอหนานพร้อมจะช่วยท่านผู้นั้นทันทีที่เห็นตรานี้ว่ากันว่าท่านแม่ทัพเป็นหนี้ชีวิตขวานศึกนี้อย่างมากเลยล่ะ แน่สิหากไม่ใช่เพราะขวานศึกนี้มีหรือเขาจะสามารถเอาชนะชนเผ่าชั่วพวกนั้นได้ มันจะดีแค่ไหนกันนะ อี้ชิงนั้นสติหลุดไปแล้วตั้งแต่ได้ยินว่าจะได้เงินสองหมื่นเหรียญทองเขารีบตั้งสติแล้วรีบเร่งกลับออกจากเมืองหลังได้อาหารที่รอมากว่าครึ่งชั่วยามเขาขี่ม้าไปยังบ้านนกก่อนกลับจวนเผื่อว่าจะพบเงินจำนวนนี้และตราแม่ทัพจริงๆ มีจริงด้วยเด็กชายรู้สึกตัวสั่นเขามองซ้ายขวาแล้วเอาตั๋วเงินกับตราอันยิ่งใหญ่นั้นกลับไปหาน้องสาวอี้ซินกำลังนั่งเอาไม้เขี่ยดินรอพี่ชายอยู่หน้าจวนเพราะนางหิวมากแต่พี่ชายก็ยังไม่กลับมาเสียที นางเข้าใจเพราะช่วงนี้คนเยอะ พี่ใหญ่มาเร็วเข้าเจ้ากะข้าหิวจนกินม้าได้ทั้งตัว นางไม่รอให้พี่ชายลงจากม้ามือเล็กเอื้อมไปรับกล่องอาหารแล้ววิ่งไปจัดใส่จานในครัวข้าวที่หุงไว้รอแทบจะเย็นชืดหมดแล้วอาหารก็ไม่ค่อยร้อนแล้วพี่ใหญ่ไปไหนมาเจ้ากะ กินข้าวก่อนเถิดแล้วพี่จะบอกหลังเอามาเข้าคอกแล้วอี้ชิงก็เข้ามาช่วยน้องสาวทั้งสองยกจานอาหารและถ้วยข้าวไปที่ห้องอาหารแล้วกินมื้อกลางวันอย่างหิวโหยโดยเฉพาะอี้ซินเพราะนางไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนอกจากอาหารตรงหน้าท่านเจ้าเมืองกำลังสร้างกระโจมที่พักเตรียมไว้ให้คนที่จะมาร่วมงานเทศกาล ตอนนี้โรงเตี๊ยมถูกจองเต็มหมดแล้ว ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกเจ้ากะเราเอาหวานเย็นแท่งไปขายที่จุดตั้งกระโจมดีหรือไม่เจ้าคะ ช่วงแรกอาจไม่มีผู้ใดซื้อหรอก พวกเขาตั้งใจจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อประมูลอาวุธ แต่ค่าขายแค่แท่งละสิบเหรียญทองแดงเองนะอากาศร้อนแบบนี้พวกเขาไม่คิดจะซื้อดับร้อนสักแท่งเลยหรือ แม้แต่เงินค่าอาหารพวกเขายังรวมตัวเพื่อจ่ายด้วยกันเลย ทั้งทีไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ก็ยอมร่วมโต๊ะอาหารกันแต่ถึงอย่างนั้นอี้ซินก็อยากจะเอาไปขายอยู่ดีถึงขายไม่ได้หวานเย็นก็ยังแช่แข็งอยู่ในถังเหมือนเดิม นางทำเพิ่มไว้อีกสองถังเพื่อเตรียมไปตั้งขายที่ร้านช่วงวันงานเทศกาลแต่เอาไปขายก่อนในช่วงนี้ก็ไม่เลวหรอกเพราะนางมีผลไม้เยอะเพียงพอ ว่าแต่พี่ใหญ่ไปไหนมาเจ้ากาอาหารถึงได้เกือบเย็นชืดแบบนี้น่า ไปดูเงินที่บ้านนกมาน้องรับไปดูเองสิอี้ซินวางตะเกียบในมือลงแล้วรับเอาตั๋วเงินที่พี่ชายส่งให้มาดูดวงตากลมโตเบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นจำนวนเงินนางขยี้ตาเพื่อให้ดูแน่ชัดว่าไม่ได้ตาฝาดไปเองมีสิ่งนี้ด้วยนะ มันคือตราแม่ทัพของท่านแม่ทัพใหญ่ อ่านในสารดูเจ้าก็จะรู้เองว่าเขาส่งเงินกับตรามาทำไมอี้ซินพยักหน้าเพราะนางกำลังอ่านอยู่ แค่แค่สองหมื่นเหรียญทองนี่มันข้าไม่คิดฝันเลยว่าจะได้ฮิย่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกเรารวยเละเลยพี่ชาย น้องทำสิ่งใดกับขวานศึกนั้นมันถึงสามารถช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ ข้าทำให้มันสามารถดูดซาบพิษจากบาดแผลได้เจ้ากะ เขาน่าจะถูกพิษแล้วบังเอิญว่าขวานศึกนั้นได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาต้องรู้สึกขอบคุณขวานศึกนั้นเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว ในเมื่อให้มาข้าก็จะเต็มใจรับเงินกับตราแม่ทัพนี้เอาไว้ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับไว้นี่พี่ได้ยินมาอีกว่าคนจากเมืองหลวงจะมาร่วมงานนี้ด้วยนะ ข้าไม่สนใจพวกเขาหรอกเจ้ากะวันพรุ่งนี้ข้าจะเข้าเมืองไปซื้อผ้ามาตัดชุดสวยๆให้พี่ใหญ่อีก ไหนจะชุดสำหรับฤดูหนาวด้วยข้าว่างข้าจะทำเผื่อไว้ เรายังไม่ต้องส่งอาวุธในช่วงนี้จนกว่าจะพ้นงานเทศกาลนะเจ้ากะป้องกันการขโมย ได้สิ ช่วงนี้เราก็เพาะเมล็ดเฉาเหมยเพื่อปลูกเยอะๆเลยนะพี่ชอบกินมาก ข้ารู้นะพี่ใหญ่จะเอาไปขายนะแต่เป็นความคิดที่ดีแล้วเจ้ากะเพราะเฉาเหมยของเราลูกใหญ่มาก มันลูกใหญ่ขนาดนี้ต้องขายได้ราคาดีแน่ไม่แน่ว่าเราอาจได้ส่งขายไปเมืองอื่นด้วยหากสามารถปลูกมันได้จริงๆมันทั้งลูกใหญ่และยังหวานอร่อยทั่วทั้งแคว้นก็ไม่มีเฉาเหมยที่ไหนเหมือนของเราหรอก อี้ซินบอกพี่ชายว่าเฉาเหมยชอบอากาศเย็น เขาจึงเพาะเมล็ดให้ต้นงอกเอาไว้ก่อนเพื่อรอเอาต้นกล้าลงปลูกช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศเริ่มเย็นขึ้น พี่ใหญ่จะเป็นพ่อค้าขายเฉาเหมยหรือเจ้ากะ เราสามารถปลูกอย่างอื่นขายได้ด้วยนะ ทำทีละอย่างเถิดไม่ต้องรีบร้อนหรอก เราไม่ได้ขาดเงินแล้วในตอนนี้ ใช่ เราไม่จำเป็นต้องทำงานหนักจนตัวผอมแห้งอีกแล้ว ดูผิวข้าสิเจ้าค่ะพี่ใหญ่ว่ามันขาวขึ้นมากแค่ไหน ข้ากลายเป็นคุณหนูน้อยตัวอ้วนกลมผมทรงซาลาเปาไปแล้วนะพี่ใหญ่ก็ควรกินให้เยอะๆเพื่อตัวที่อ้วนกลมเหมือนข้า อ้วนไปคนเดียวเถิดแบ่งอาหารไว้สำหรับมื้อเย็นแล้วใช่หรือไม่ อี้ซินหยุดมือที่กำลังคีบหมูตุ๋นเข้าปาก นางมองหน้าที่ชายเพื่อถามว่าอาหารนี้ไม่ใช่สำหรับมื้อเที่ยงมื้อเดียวหรอกหรือ นี่น้องจะกินหมดนี้เลยหรือ ก็มันนิดเดียวเอง ตอนต่อไป ตอนที่เก้าต้องรู้จักซื้อใจคน